ดีให้เสาหลักหัวเนาะซองห้าสิบมีเท่าได้เอาเมื่อวันาตัวหนึ <laughs> <laughs> น่งเส้สนสองห้า เพดได้จากต้นเออทึงบุมีตุตย เมาเลยแล้วจะไงเขาจะมาสักยาฮะสักยาเอาข้าวกินๆได้เดียวนึงนลกมากินเหมือนสังเอาหนอะนั้อห้ากินหนึ่งมากินสู้ส